สวัสดีครับลุงเนสนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่แล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่นะครับหมวกปีกจอมมารกับปีกนางฟ้านั่นเองนะครับผมมีการันตีของถาวรทุกการหมุน สามสิบ ครั้งด้วยนะครับผมใครที่เปิดซ้ำนะครับผมสามารถรับโทเค็นนะครับผมไปแลก สินค้าได้ในร้านค้านั่นเองนะครับผมตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับผมก็ ผมมีหมดทุกหัวแล้วนะครับผมขาดหัวเดียวคือหัวมงกุฎนะครับผมก็ หัวเดียวเลยนะครับผมที่ผมยังไม่มีนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาล่าหัวมงกุฎให้น้องๆดูนะครับผมว่าผมจะหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับผมดูมาเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมเลยดีกว่า มาเดี๋ยวเราไปเจอที่หน้ากิจกรรมเลยดีกว่านะครับ โอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับผมผมขาดแค่หมวก นี่เลยนะครับผม หัวมงกุฎนะครับก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาล่าหัวนี้ให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมคนดูใครยังไม่ได้กดฝากกดด้วยนะครับผมเนี่ยผมขาดหัวเดียวนะคนดู นี่เลยนะครับผมหัวมงกุฎนะ มาเราสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ แปดสิบเพชรนะครับผมสิบครั้ง เนี่ยใครที่ได้ซ้ำนะครับผมมันจะได้โทเค็นมาด้วยนะคนดู ใครที่ได้ไอเทมซ้ำนะครับผมมันจะขึ้นโทเค็นมาให้ตรงนี้นะครับผมคนดูนี่เห็นไหมของผมมีอยู่สิบแปดนะครับ มีอยู่สิบแปดชิ้นนะครับผมก็สามารถมาแลกหัวได้นะครับผมใครขาดหัวไหนก็มาแลกกันได้นะครับผมแต่ว่าผมมีผมขาดอยู่หัวเดียวนะครับหัวมงกุฎมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันลองดูนะครับ ว่าผมจะหมดกี่เพชรนะครับ จะหมดกี่เพชรมาดูกันนะครับผมเมื่อกี้สอง สามครั้งแล้วเอ้ยหนึ่ง สอง สามเออนี่ครั้งที่สามนะครับ แปดสิบเพชรครั้งที่สาม แปดสิบเพชรครั้งที่สี่อ่ะผมนับให้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมคนดู ครั้งที่สี่ เนี่ยเวลาได้ซ้ำมันจะได้โทเค็นนะคนดู สิบครั้งครั้งที่ห้านะแปดสิบครั้งครั้งที่ห้า ก็คือสิบครั้ง สิบครั้งเนี่ยเสียไปแล้วนะครับแปดร้อยเพชรแน่นอนอ่ะเนี่ยครั้งที่หก อืม นี่ได้เช่ามามีหัวเช่าด้วยนะครับผมครั้งที่เจ็ดนะครับ ครั้งที่เจ็ดอ้าวเกมค้างอีกแล้วอะไรครับเนี่ยโอเคครับขออภัยด้วยนะครับผมเมื่อสักครู่นี้ก็เกมค้างไปนะครับผมมาครั้งที่เก้าไหมมาดู ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็สุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จนกว่าจะได้หัวมงกุฎ หรือเปล่าเพชรกูหมดแน่นอนนะครับผมผมดูแล้วเพราะว่าผมจำได้ว่าไอ้หัวเนี่ยหัวมงกุฎมาครั้งที่แล้วนะครับผมมัน ผมหมดไปเป็นหมื่นเพชรนะคนดู ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมหมดไปเป็นหมื่นเลย ผมจิ้มแบบทำคลิปไปด้วยแล้วไปจิ้มหลังไมค์ด้วยอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละครับหมดเยอะมากหัวเนี่ยหัวเดียวนะครับผมหัวมงกุฎเนี่ย โอเคมาลองดูนะครับ จะได้ไหม คือผมอยากได้นะครับหัวนี้มันมันเหมือนหัวมันของแรนะคุณดู คือแบบมีน้อยคนแน่นอนอ่ะเพราะดูดิจากการสุ่มเนี่ยมันออกยากมากนะคุณดู แต่ก็ยังไม่ออกนะครับ อืมนี่แหละ ลองดูเมื่อไหร่จะออกนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆก่อน นะครับไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ยผมไม่ได้นับแล้วนะครับตอนเนี้ย คือแบงค์แล้วตอนนี้เบลอเลยนะครับ โอ้โห หมดไปเยอะ เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยตอนเนี้ย อ่านี่หัวที่ซ้ำ คือไม่ได้อยากได้หัวนั้นแล้วอะ ไอโทเค็นนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมคนดูไอโทเค็นที่เราได้ซ้ำเนี่ยผมว่าในอนาคตน่าจะมีอะไรหัวใหม่มาให้เราแลกแน่นอนสุ่มไปก็ ในอนาคตเผื่อมีหัวใหม่มาก็เราก็เก็บไว้นะครับ มากิจกรรมมาปุ๊บเราก็แค่เอาโทเค็นไปแลก นะครับ มันก็จะมาเป็นกิจกรรมแบบนี้แหละแต่ว่าจะมีหัวใหม่มาเพิ่มอะไรแบบแบบนี้แหละผมว่านะ กี่ครั้งแล้วไม่รู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมมาดูเนี่ยผมสุ่มไป พูดไปด้วยสุ่มไปด้วยนะครับ ยังไม่ออกอ่ะดูดูดิ ยังไม่ออกครับ อืมยากมากน้องๆคนไหนสุ่มแล้วการันตีอะไรกันบ้างก็ อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอ้โห เยอะแน่ผมดูดูแล้วเนี่ย อ่ะสุ่มไปอีก ลองดูนะครับ ว่าผมจะหมดกี่เพชร น้องๆคนไหนสุ่มไปแล้วได้อะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมการันตีชิ้นไหนกันบ้างก็ คอมเมนต์กันด้วยแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามติดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม มงกุฎมาไหม ผมว่าหมดเป็นหมื่นหมื่นเพชรแน่ดูดูแล้วเหมือนรอบที่แล้วเลยอะผมดูแล้ว เช็คจากทรงแล้วน่าจะใช่ อ้าวเกมค้างอีกโอ้ ฟังเสียงดูมีอะไรออกมาไหม <laughs> โอเคกลับมาใหม่นะครับผมเมื่อกี้ก็ค้างอีกแล้วนะครับผมไม่รู้ BlueStacks มันเป็นอะไรนะครับ ค้างชอบค้างบ่อยมากอ่ะกดทิ้ง กดทิ้ง กดทิ้ง กดทิ้งกดอย่างมันแปดสิบเพชรแม่งกดโคตรมันอ่ะคนดู <laughs> โอ้โห ยังไม่ออกอ่ะคนดูคิดดูดิเนี่ยผมอ่ะผมกดรัวๆให้ดูก็ก็ไม่ออกเห็นปะ อ่ะ อืม โอ้โห อ่ะครั้งนี้เราลุ้นนะครับ ถ้าไม่ออก ผมขอยอมแพ้นะครับ ยกธงขาวเลย โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ไม่สุ่มแล้วนะครับ พอดีกว่านะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ